สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้อง วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 โอ้ยมีแต่ 2 กับ 2 เป็นเดือนแห่งความรักเดือนคู่เดือนคู่พูดแล้วว่าไม่ธรรมดาเนี่ย <coughs> มื้อนี้ สนอง วรรณษากับมีข่าวมาฝากพี่ฝากน้อง เล็กๆน้อยๆนะครับเด้อมีอยู่นำกันสองข่าว มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวไม่ดีนะครับเด้อ ข่าวดีก็คือว่า วีเกษตรเกาหลีปีนี้ตั้งเป้านำเข้า 8,000 คน นะครับผมปรับกฎเล็กน้อย เอื้อนายจ้างให้สามารถเข้าถึงแรงงานต่างชาติได้ง่ายขึ้น นะครับ สำหรับข่าวดีก็คือเขาจะ นำแรงงาน วีเกษตรในปีนี้นะครับผม เพิ่มมาถึง 25%ประมาณ 8,000 คน เยอะกว่าปีก่อนๆนะครับเนาะ สำหรับข่าวร้ายก็คือว่า เศร้า แรงงานก่อสร้างไทยดับ เส้นไซต์ก่อสร้างประมาทเลินเล่อ นะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้าย นะครับได้ข่าวมาจากข่าวไทยกุ๊กข่าวเกาหลีกราบขอบพระคุณเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีมาณที่นี้ด้วยนะครับ หนาวแห้งครับพี่น้องตอนนี้ติดลบเบิ้งรูดน้ำแข็งข้างล่างเป็นน้ำแข็ง เอามาเว้าเลียงข่าวร้ายก่อนนะครับเนาะ ตามที่กระทรวงการจ้างงาน และแรงงานของสำนักงานเขตกุนซานเผยวันนี้ 22 กุมภาพันธ์นะครับเนาะ ถึงความคืบหน้าในการสอบสวนเหตุการณ์แผ่นเหล็กหล่นทับแรงงานชาวไทย วัย 44 ปี เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2022 เวลา 21 นาฬิกาดับคาไซต์งานก่อสร้างแห่งหนึ่ง ในโอชิกโดรง กุนซานกู นั่นเป็นเหตุ ที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อในการจัดการด้านความปลอดภัยของผู้จ้างงานหรือไม่นะครับผม ทางกระทรวงได้เริ่มการสอบสวนผู้จัดการไซต์ที่เป็นผู้รับเหมา โดยมิได้มีการควบคุมตัวในข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติด้านความปลอดภัยและ อาชีวอนามัย นะครับแต่เนื่องด้วยกฎหมายลงโทษนายจ้างตามข้อหาข้างต้น ที่ดำเนินจัดจ้างแรงงานตั้งแต่ 50 คนขึ้นไปนั้น มีผลบังคับใช้ล่าช้าในวันที่ 27 มกราคม 2022 ที่ผ่านมาทำให้นายจ้างพยายามหลีกเลี่ยงการลงโทษ การถูกลงโทษ ทั้งมีการสืบสวนทราบมาแล้วว่า สลักเกลียวที่เชื่อมคานรองรับโครงสร้างการก่อสร้างและแผ่นเหล็กไม่ได้ขันให้แน่นหนาอย่างเหมาะสมทำให้แผ่นเหล็กน้ำหนักกว่า800กิโลกรัมตกลงมาเกือบ1 เมตร อีกทั้งมีการยืนยันว่าการไม่มีการติดตั้งส่วนรองรับเพื่อรองรับแผ่นเหล็กในระหว่างการทำงาน เจ้าหน้าที่จากกระทรวง จัดจ้างงานและแรงงานเมืองกุนซานกล่าวอย่างไรก็ตามหลังจากเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวไซต์ก่อสร้างได้ถูกสั่งปิดไซต์ทันทีจนกว่าการสืบสวนจะสิ้นสุดลงนะครับผม นี่คือข่าวร้ายสำหรับมื้อนี้ นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เป็นอีหยังที่ น่าเศร้านะครับเป็นเรื่องเศร้า มากสำหรับพี่น้องแรงงานไทยเฮาที่มาทำงานอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ที่ต้องมา เจอกับไซต์งาน ที่มันอันตราย นะครับผมก็มีประสบการณ์ในการทำงานก่อสร้างมาพอสมควรในประเทศสิงคโปร์4 ปี ต้องบอกกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าการทำงานก่อสร้างนี่ ยิ่งเกี่ยวกับพวก ทำงานที่สูงเอ่ยต่างๆนี่เอาขี้มูก อันตรายครับพี่น้องอันตราย สถิติของคนที่เสียชีวิตจากงานก่อสร้างมากที่สุดก็คือตกจากที่สูง แล้วก็มีของหล่นทับพวกนี้ จะมีสถิติสูงมากในกราฟที่เขาลงมาให้เบิ่งนะครับผมในแต่ละปีแต่ละปี เพราะฉะนั้น การทำงานก่อสร้างนี่ ในทุกๆ2 ปีนี่ต้องมีการมาสอบ safety ผมสอบ safety ถึง2 ครั้งในสิงคโปร์ จังกรณีของประเทศเกาหลีใต้นี่คือกัน นะครับถ้ามีคนเสียชีวิตปุ๊บยิ่งกฎหมายเขาออกมาว่า ถ้าไซต์งานไหนที่มีคนงานเกิน50 คน ถ้ามีคนเสียชีวิตนายจ้างต้องรับผิดชอบและต้องเสียค่าปรับ กี่ล้านวอนก็ว่ากันไปนะครับในกฎหมายของเขาที่ตั้งมานะครับเนาะกฎหมายใหม่ ผมก็จะบอกกับพี่น้องสิว่าใครที่ทำงานก่อสร้างในประเทศไหนก็แล้วแต่ขอให้ระมัดระวัง ขอให้ คำนึงถึงความปลอดภัย ต่อผู้อื่นด้วยให้รับผิดชอบต่อผู้อื่นและตนเองด้วย แล้วในไซต์งานนี้ก็เหมือนแต่ว่าประมาทเลินเล่อบ่มีการรองรับแผ่นเหล็กอย่างต่างๆก็ว่ากันไปอาจจะด้วยความประมาทหรือว่าด้วยความมักง่าย นะถ้าเป็นปกติไซต์งานในเกาหลีนี่จะมาตรฐานนะ แล้วคนเกาหลีนี่บริษัทของเกาหลีที่ไปทำอยู่สิงคโปร์นี่เป็นบริษัทที่มาตรฐานมาก แต่ในกรณีแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะครับผมนะคืออย่างอยู่สิงคโปร์นี่ ถ้าบริษัทของญี่ปุ่นบริษัทของเกาหลีนี่จะมาตรฐาน นะครับนะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวของคนงานเองก็ต้องรับผิดชอบแล้วกะ อย่าประมาทอย่ามักง่าย บางคนมีบันไดอยู่กับบ่ขึ้นก็มีนะผมเห็นคนจีนที่ทำงานอยู่สิงคโปร์นำกันกับผมนี่ฟ้าวหลายบอกคนไทยเขาสมปูนมาเร็วๆเร็วไหลล่ะไหลล่ะควายไหลล่ะควายไหลล่ะเร็วเร็วเร็วมาเร็ว มือหนึ่งจับเกียงมือหนึ่งจับกระบะฉาบ ขึ้นปีนขึ้นนั่งร้านเลยครับพี่น้อง ปีนขึ้นไปพูดบักสูงๆ ว่าพระท่านโดดได้ยินเสียงตุบลงทางหลังเขาเจ้าว่าน่ะ ทำงานอยู่ใกล้ๆกันกับผมพวกคนสาบเขาสาบ มันเฮ็ดงานเร็วอีหลีพวกคนจีนน่ะ หล่นตุบลงมาเรียบร้อยเลย คนจีนนี่มาบ่กล้าเอากัน มาได้แต่เบิ่งซื่อไปแต่ฮ้องบ่กล้าเอาแม่นคนไทยได้ไปส้มแล้วกับ ปั๊มอิหยังต่างๆหัวใจมันก็บ่คืนแล้วเรียบร้อย สุดท้ายแล้วสั่งหยุดงานเบิดไซต์งานเลย สั่งหยุดงานเบิดไซต์เลย มีผลกระทบต่อคนงานบ่ว่าจะเป็นงานประเภทใดก็แล้วแต่ในไซต์งานก่อสร้างนั้นเรียบร้อยปิดปัดเลย ส่งผลกระทบเบิดเลยนะครับพี่น้องเพราะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเอานะ ส่วนนายจ้างรายนี้ก็น่าจะ ได้รับโทษอยู่เพราะว่า ทำงานด้วยความประมาทเลินเล่อแล้วบ่มี ความที่ว่าปลอดภัยในไซต์งานอย่างต่างๆกระทั่งกระทรวงยุติธรรมเขาก็คงจะว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะก็ขอแสดงความเสียใจให้กับ แรงงานไทยคนนี้นะครับอายุ 44 ปีเสียชีวิตด้วยเหล็กอุบัติเหตุเหล็กหล่นทับลงมา คือจังกรณีของน้องชายที่อยู่โรงงานนี่โรงงานเชื่อมนี่ที่ว่าเหล็กตกลงมาทับขาแกนี่เดี๋ยวนี้แกก็ยังเดินบ่สะดวกเลยไอ้รูปหล่อน่ะ บัดนี้หนังเท้าแกเนี่ยหนังเท้าตรงนี้มันเป็นหนังกำพร้าบางๆครับพี่น้อง ใส่รองเท้าก็ใส่จำบ่ได้ได้ใส่แค่นี้เพราะว่า ไอ้พื้นข้างบนของรองเท้าน่ะมันไป ขูดกับพื้นเนื้อของแก แกก็เสียบ มันถลอก แกก็ยังเดินลำบากอยู่ทุกมื้อนี้ นะครับเนาะ เอาเป็นว่าข่าวนี้ก็จบไป ข่าวนี้ก็จบไป แล้วบาดที่นี่ จะมาถึงข่าวดีจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับแรงงานไทยที่ กำลังรอสัญญาจ้างอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผม เปิดที่นี่ก็มาถึงข่าวดีแล้วครับเนาะข่าวดี วีเกษตรเกาหลีปีนี้ตั้งเป้า 8,000 คนเพิ่ม 25% นะครับผม ปีนี้ 2022 จำนวนแรงงานต่างชาติในภาคเกษตรที่สามารถเข้าประเทศเกาหลีผ่านระบบใบอนุญาตจัดจ้างงานวีซ่า E9 มีการตั้งไว้ที่ราวๆ 8,000 คนซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 25% จากปีที่แล้ว กระทรวงเกษตรอาหารและกิจการชนบท ได้ประกาศเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าจะมีการดำเนินการตามมาตรการฟื้นฟูแรงงานต่างชาติในภาคเกษตรประจำปี 2022 โดยแผนที่จะปรับใหม่ครั้งนี้มีการลดมาตรการให้สำหรับฟาร์มขนาดเล็ก ได้สามารถจ้างแรงงานต่างชาติได้ ดังนี้ ในปีนี้ไม่ว่าจะฟาร์มสัตว์ปีกฟาร์มสุกรขนาดเล็ก ก็จะสามารถจัดจ้างแรงงานต่างชาติได้ด้วย ปกติแล้วในอดีตฟาร์มสุกรที่มีพื้นที่น้อยกว่า 1,000 ตารางเมตร และฟาร์มสัตว์ปีกที่มีพื้นที่น้อยกว่า 2,000 ตารางเมตร จะไม่สามารถยื่นเรื่องขอจัดจ้างแรงงานต่างชาติได้ แต่ตอนนี้ หากขนาดฟาร์มสุกรตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 ตารางเมตร และ 1,000 ตารางเมตร ถึง 2,000 ตารางเมตร จะสามารถจ้างแรงงานต่างชาติได้ถึง 2 คน นะครับผม นอกจากนี้ในกรณีของฟาร์มพริกปาปริก้าที่เดิมทีให้จัดจ้างแรงงานต่างชาติสูงสุด ที่ 20 คน ได้มีการปรับขยายให้สามารถ จ้างแรงงานต่างชาติได้สูงสุดถึง 25 คน ทั้งนี้ทั้งนั้น จะคำนึงถึงแนวโน้มของโรงเรือนเพาะปลูก ว่ามีขนาดใหญ่เพียงใดนะครับโอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว กระทรวงเกษตรและอาหารและกิจการชนบทเองก็มีการเตรียมพร้อมที่จะรับมือปัญหาการเข้าออกประเทศ ต่อเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 อีกด้วย อาทิแรงงานต่างชาติประมาณ 4,500 คนที่จะพำนักและสัญญาจ้างจะหมดลงในระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 12 เมษายนนี้ ปี 2022 ถือว่าได้รับการขยายวีซ่า ต่ออัตโนมัติอีก 1 ปีนะครับผม เมื่อเร็วๆนี้จำนวนแรงงานต่างชาติที่เดินทางเข้าเกาหลีด้วยวีซ่า E9 ได้เพิ่มขึ้นหลังจากการมาถึง ได้เพิ่มขึ้น 252 คนในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ต่อมาเดือนธันวาคมก็มีการนำเข้าแรงงานอีก 242 คน และ 398 คนในเดือนมกราคมนี้ ในมกราคมปีนี้ตามลำดับอย่างไรเสียคาดว่าเดือนนี้จะมีต่างชาติเดินทางเข้ามามากกว่า 400 คนในกรณีของแรงงานต่างชาติตามฤดูกาล วีซ่า C4 และ E8 รัฐบาลท้องถิ่น 53 แห่งได้ยื่นเรื่องสมัครเข้ามาประมาณ 10,000 คนในปีนี้ณเวลานี้พวกเขากำลังอยู่ระหว่างการตรวจคัดกรองก่อนเดินทางเข้าเมืองอยู่ที่ด็อกมินหัวหน้าฝ่ายจัดจ้างแรงงานกำลังคนจากกระทรวงเกษตรและอาหารกล่าว เราจะร่วมกัน ทำงานและติดตามผลอย่างใกล้ชิดกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อให้แน่ใจว่าการนำเข้าแรงงานจะไม่มีการสะดุดในระหว่างการนำเข้าแรงงานต่างชาติ โอ้ยมืดเตือบเลยบัดนี้ นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดี ในปีนี้เขาจะนำแรงงาน ภาคเกษตรนี่มาถึง 8,000 คนผมก็หวังว่าพี่น้องคนไทยเฮาที่ สอบภาคเกษตรไว้แล้ว ก็ขอให้ได้พากันเข้ามา กันทุกคน คนที่สอบผ่านแล้วก็ให้ได้มาทุกคน คนที่กำลังรอสอบก็ขอให้ได้มากันทุกคน กำลังขอให้เขาเปิดสอบโดยด่วน ให้คนงานได้เข้ามา ซึ่งตอนนี้ น้องๆที่เป็น FC สนอง วรรณษาก็ส่งข้อมูลมาให้ผม ผมได้สัญญาจ้างแล้ว ผมจะไปตกสวนนั่น ผมจะไปตกสวนนี่ ตกสวนกุหลาบ หรือว่าไปตกฟาร์มนู่นนี่นั่น มันเป็นแบบใดจั่งใดจั่งใด ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็บ่รู้คือกันว่า จะต้องงานแต่ละงานนี่มันบ่คือกันนะครับเด้อ ต้องมาเจอซะก่อน บางคนก็ว่ามาตกโรงงาน โรงงานนั่นโรงงานนี่มันเป็นจั่งใด เงินดีหรือเปล่า ผมก็บ่รู้คือกันนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ต้องเรียนตามตรง ต้องมาเจอเอง ขนาดของผมนี่ วีซ่าของผมนี่ สัญญาจ้างของผมบอกว่า ไปถามอาจารย์อยู่โรงเรียนก่อนจะมาบอกว่า โรงงานพลาสติก โอทีหลายๆ เงินหลายๆ เพิ่นว่า มาฮอดแล้วมาเฮ็ดอะคริลิก ได้มาปั๊มเหล็กปั๊มหยังต่างๆ นี่มันบ่ตรงปกก็มีนะครับ มาเจอหยังก็ต้องมาเจอซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฝากถึงพี่น้องคนไทยเฮาจักหน่อยนะ คลิปนี้ก็มาฝากอยู่สองข่าว ทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายก็คือว่าคนไทยเฮา พี่น้องคนไทยเฮาก็เสียชีวิตจากที่แบบเหล็กตกลงมาใส่ เสียชีวิตไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับพี่น้องแรงงานไทยเฮามา ณ ที่นี้นะครับเด้อ ก็ด้วยความประมาทเลินเล่อของใช้งานเอง ก็เลยต้องสังเวยชีวิตไปหนึ่งศพเนาะครับเนาะ ข่าวที่สองก็คือว่าแรงงานภาคเกษตรจะนำเข้ามาในปีนี้ประมาณ 8,000 คน หวังว่าใน 8,000 คนนี้แรงงานไทยขอให้ได้มากันทุกคน ขอวิงวอนภาวนาให้พี่น้องได้มากันทุกคนด้วยกัน เอฟซีสนอง วรรณษานะครับเด้อ ก็ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ มันค่ำมันมืดแล้ว ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษา เป็นกำลังใจให้สนอง วรรณษานะครับเด้อ ผมกะตอนนี้ก็ถูกสั่งห้ามให้ไปหาเมียแล้ว ยังบ่รู้เลยว่าสิได้ไปหาเมียหรือเปล่าในอาทิตย์นี้ เฒ่าแก่มาบอกแล้วเมื่อวานว่าห้ามบ่ให้ไปทางใด โควิดกำลังระบาดหนัก ตอนนี้ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวัง บ่จำเป็นอย่าไปไสว่าซั่น ผมก็ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าว่าผมจะไปหาเมียผมแบบใด <laughs> นะครับผม จั่งใดก็ต้องไปหาเมียคือเก่านะครับเนาะ เอา ให้พากันอยู่รอดปลอดภัยก็แล้วกัน อยู่ไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคน ขอบคุณที่ให้กำลังใจสนอง วรรณษาตลอดมา ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มืดคือเก่าพี่น้อง ว่าแต่ออกมาท่งนา